เออตอนนี้ผมก็อยู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วผมอยู่ตรงนี้ ผมได้เดินขึ้นมาแล้วก็ไม่เจอใคร ผมจะไม่เสียโอกาสเดิมไปอีกแล้ว เพราะส่วนใหญ่ผมไม่ชอบดูแผนที่ หวังว่าคงจะมีคนอยู่ตรงนี้นะ เพราะตอนที่แล้วก่อนจบคลิปผมเห็นอะไรบางอย่าง ผมจะลอง
ไปพี่ชิว ชิว
ผมจะนั่งตายในนี้ ผมไม่ต้องการอะไร ผมต้องการที่จะตายในนี้ ผมจะเป็นแท้งอยู่ตรงนี้ครับ จนจะชนะ เพราะผมมียาเยอะมากเลยดู ดูทุกคน ฟื้นฟู กล่องพันยาสิบแปด แล้วก็กล่องฟื้น ฟื้นฟูพยาบาลอีกเจ็ด อือจุ๊บ แค่นี้แหละ โหแรงขึ้นจังเลยว่ะ โคตรแรงเลย ขับรถเล่นดีกว่า
ชิวไม่ปั่นจักรยานเหรอ
แป๊บหนึ่ง เออเออเออ บืนบึนบืน บึนบืน บึนบืนบึนบืนบึนบืนบึนบึนบืนบึนบืน บึนบืน พันยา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 ไม่ติดทุกคนพันยาพันยาอ่ะพันยาไม่ติดทุกคนเร็วเร็วผมรีบเออ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์แชร์ subscribe goodbye.